คืนนรกสาปสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านวันนี้เรามาฟัง คืนนรกสาปตอนที่4บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขรวงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ นายก้องเดินขึ้นเรือนมาพร้อมกับทองใบผู้เป็นลูกสาวและตรงมาที่อินทันลูกชายคนโตพร้อมกับถามมาก่อนเอ็งเป็นอะไรไปวะอินทันบอกข้ามาเร็ว หนุ่มใหญ่สั่นหน้าเปล่าเปล่าได้ยังไง เปล่าได้ยังไงพี่อินทัน ข้าดูแล้วถ้าเอ็งไม่โดนผีหลอกมาเอ็งก็ไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรสักอย่างมาแน่ๆทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรหรือพี่ก้อง นางผันผู้เป็นเมียกลับถามขึ้น ทว่าอินทันกลับนิ่งเฉย ไม่ยินดียินร้ายใดๆทั้งสิ้น เวลานี้กำนันสุธีพร้อมกับชาวบ้าน ไปยังท้ายสวนของสีบัวบริเวณป่าระเมาะหลังหมู่บ้านของเราซึ่งเป็นบริเวณที่อินทันไปส่องกระต่ายทุกคืนนั่นแหละ เอ๊ะนี่มันมีอะไรเหรอพี่ก้อง ผันถามกระชั้นชิด นางสีเพนลูกนางสีบัวถูกข่มขืนนอนเปลือยกายหล่อนจอน อวัยวะเพศแหลกยับนอนตายบนเนินจอมปลวกขนาดใหญ่ใต้กอไผ่สีสุกนะสิ ฮะเกิดเรื่องราวแบบนี้ นางผันหลุดปากเป็นประโยคเดียวกับทองใบผู้เป็นลูกสาวคนเล็ก ใช่ นายก้องพยักหน้าแล้วหันไปหาอินทัน เอ่ยเสียงขรึม ถ้าเองทำนะรีบหนีไปซะไปอยู่บ้านน้าเองที่ดอนมะขามหลวงโน่น ไม่เช่นนั้นเองโดนกำนันสุธีจับส่งตำรวจยัดคุกแน่ๆพี่อินทันบอกแม่กับพ่อตามตรงสิพี่ เอ็งข่มขืนสีเพนมันใช่ไหม ไม่ใช่ อินทันส่ายหน้าเหมือนหุ่นยนต์เช่นเดิม แล้วทำไมเอ็งถึงเป็นแบบนี้วะ ก้องถามเสียงกราวไม่รู้ ปะโถพูดอยู่คำสองคำเท่านั้นไม่รู้ไม่ใช่หรือไม่ก็ไม่มีไอ้อินทันเอ็งจะปิดบังพ่อกับแม่ทำไมวะ ใครๆก็รู้ว่าเอ็งพยายามจะมีอะไรกับนางสีบัวแม่ของนางสีเพน เมื่อแม่ของมันไม่เล่นด้วยเอ็งก็เลยหันไปล่อนางสีเพนแทนเอ็งยอมรับมาเสียดีกว่า ข้ากับแม่เอ็งจะได้หาทางช่วยก่อนที่จะสายเกินแก ข้าไม่รู้ข้าไม่เห็น โธ่อินทันเอ็งช่างไม่รู้ว่าความหายนะกำลังคืบคลานมาหาเอ็งแล้วนะ นางผันพึมพำออกมาสีหน้าอมทุกข์หนัก นายก้องยังกล่าวอีกว่าทุกคนรวมทั้งกำนันสุธีต่างก็สงสัยเอ็งเป็นตัวการในเรื่องนี้แต่มันแปลกอยู่อย่างโว้ย แปลกอะไรหรือพี่ก้อง ก็ศพนางสีเพนน่ะสิเพิ่งตายเมื่อคืนนี้แท้ๆแต่ทำไมมันถึงได้แห้งเป็นผีตายซากราวกับตายมานานนับปีก็ไม่รู้ ฮะ นางสีเพนเหรอแห้งเหมือนผีตายซาก นางผันทวนคำเสียงหลง ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะทองใบสอดถาม ก็นี่แหละที่ทุกคนต่างก็แปลกใจมันเกิดอะไรขึ้นกับนางสีเพนกันแน่ ไออินทันเอ็งไม่เกี่ยวแน่นะเรื่องนี้ ตอนท้ายนายก้องหันมาถามลูกชายคนโตอีกครั้ง ไม่เกี่ยว อินทันตอบเสียงยานคางคล้ายคนง่วงนอนจัด ขณะนั้นเข้มสามีของทองใบซึ่งเป็นน้องเขยของอินทันตาลีตาเหลือกขึ้นมาบนเรือน เอ่ยเสียงสั่นเครือรัวเร็วและเหนื่อยหอบ แย่แล้วนางสีเพนมันแห้งตายไปแล้ว แต่มันถูกข่มขืนทารุณจนแหลกเละไปหมดเลยแสดงว่าของไอ้วายร้ายนั่นจะต้องมโหฬารพันลึก เข้มพูดพร้อมกับมีสีหน้าสยดสยองและขนลุกซู่ พร้อมกับหันมาทางอินทันผู้เป็นพี่เมียด้วยสายตาชนิดหนึ่ง นายก้องนางผันและทองใบต่างก็หันมาทางอินทันเป็นตาเดียว นั่นเท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาลงที่หนุ่มใหญ่โดยปราศจากข้อสงสัยใดๆอีกแล้ว แต่ทว่าอินทันกลับไม่รู้สึกรู้สาใดๆต่อสายตาของคนรอบข้างแม้แต่น้อย เฮ้อ ข้าละใจไม่ดีเลยเฮ้ยเข้มแล้วพวกนั้นว่าไงมั่ง ข้าหมายถึงเรื่องที่นางสีเพนตายมันเกี่ยวข้องกับไออินทันไหม นายก้องหันมากระซิบถามลูกเขยด้วยสีหน้าท่าทางไม่สบายใจ พ่อเกี่ยวกับพี่อินทันใครๆก็พากันลงความเห็นและมุ่งมาที่พี่อินทันหมดเพราะฉายาของพี่อินทันใครๆก็รู้ แล้วทำไงดีวะเนี่ยข้าระกลุ่มจริงๆยิ่งไออินทันมันมีท่าทางแปลกๆนี้ด้วยแสดงว่ามันต้องไปทำผิดคิดร้ายอะไรมาแน่ ถามมันกับบอกไม่รู้ไม่เห็นท่าเดียว นายก้องเกาศีรษะแกรกๆเข้มเหลือบมองพี่เมียนิดนึงหันไปกระซิบกับพ่อเมีย พ่อผมว่าเอาพี่อินทันหลบไปอยู่ที่ไหนสักแห่งก่อนเถอะ ไม่งั้นโดนกำนันสุธีลากคอส่งตำรวจแน่ เออวะ ผู้เป็นพ่อตาหันไปทางลูกชายคนโตพร้อมกับบอกด้วยความเป็นห่วง ไอ้อินทันเอ็งหลบไปอยู่ที่บ้านนะเอ็งสักพักก่อน จนกว่าเรื่องทางนี้จะซาลงไปแล้วเอ็งค่อยกลับมา ติดคุกติดตารางไม่ใช่เรื่องสนุกนะเว้ย ไม่ไปจะอยู่ที่นี่ อินทันบอกเสียงเหนื่อยพร้อมกับส่ายหน้าแล้วนิ่งงันไปเช่นเดิม นางผันผู้เป็นแม่ยกมือทาบอก หน้าเสียหนักเข้าไปอีกพึมพำออกมาเสียงเครือ โถเวรกรรมทำไมเองต้องทำแบบนี้ด้วยไม่น่าเลย พ่อแม่มีอีกอย่างชาวบ้านโจษจันกันว่านางสีเพนโดนผีดิบดูดเลือดด้วยไม่งั้นมันคงไม่แห้งตายเหมือนผีตายสากงี้หรอก พี่อินทันเป็น เข้มทิ้งคำพูดไว้แค่นั้นซึ่งก้องผันและทองใบต่างก็เข้าใจในทันทีเนื่องจากท่าทางของอินทันในเวลานี้ มีพิรุธหลายอย่างให้ชวนเชื่อ ว่าเป็นจริงตามที่เข้มพูดมา ทุกคนต่างก็ขนหัวลุกขึ้นมาทันที โดยเฉพาะทองใบผู้เป็นน้องสาวของอินทันถึงกับขยับถอยหลังกรูดกรูดโดยอัตโนมัติ อินทันยังคงนั่งเหม่อลอยออกทางหน้าต่าง ด้วยแววตาที่เลื่อนลอยไร้จุดหมายและพรมแดนใดๆเช่นเดิม ศพนั้นถูกหุ้มด้วยเสื่อกกเพียงผืนเดียวโดยมัดสามเปาะ คือหัวกลางและเท้าเท่านั้น ซึ่งชาวบ้านทำแคร่ไม้ไผ่หามกลับเข้ามาในหมู่บ้านดงมะไฟ หยุดวางศพลงก่อน พ่อเฒ่าอินสมวัย70เศษร้องบอกโดยยืนขวางหน้าปากทางเข้าหมู่บ้าน พร้อมทั้งยกสองมือห้ามเหยงเหยง กำนันสุธีวัย40เศษรีบเดินเข้าไปถามเสียงรัว พ่อเฒ่ามีอะไร นี่ไอ้สุธีเอ็งสั่งพวกนั้นเอาศพนางเพ็ญไปที่ป่าช้าบ้านเรา และให้พระทำพิธีสวดศพที่นั่นแล้วเผาให้เสร็จสิ้นก่อนตะวันตกดินของวันนี้โดยห้ามนำผ่านหมู่บ้านเด็ดขาดเดินลัดทุ่งไปเลย ทำไมล่ะพ่อเฒ่าสีบัวมันจะยอมเหรอลูกสาวคนเดียวของมันตายทั้งคน กำนันสุธีย้อนถามอย่างแปลกใจ ทำตามที่ข้าบอกก็แล้วกันเรื่องอื่นไว้ว่าทีหลัง สีบัวก้าวเข้ามาในที่แห่งนั้นโดยแขนซ้ายของนางใส่เฟือกไม้ไผ่หรือทางเหนือเรียกว่าขวกซุยเรียบร้อย โดยมีผ้าคล้องคอไว้ไม่ให้แขนหย่อนห้อยลงไปพลางเอ่ยถามเสียงรัว หยุดทำไมล่ะพี่กำนัน นี่สีบัวพ่อเฒ่าอินสมห้ามนำศพนางสีเพนลูกสาวเองเข้าไปในหมู่บ้านเด็ดขาดพ่อเฒ่าบอกว่าให้นำศพเดินตัดทุ่งไปป่าช้าเลย นิมนต์พระไปทำพิธีสวดที่นั่นและเผาทันทีก่อนตะวันตกดินของวันนี้ให้ได้ ไม่ได้นะพี่กำนันข้าจะเอาศพนางเพนกลับบ้านสวดให้มันสัก 2-3 คืนแล้วค่อยเผา เอ้ยไม่ได้เด็ดขาดนางสีบัวเอ็งต้องทำตามที่ข้าบอกเท่านั้น ผู้เฒ่าวัย70เศษออกคำสั่ง ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยข้าไม่เข้าใจ ที่ศพผีตายโหงอื่นยังเอาเข้าหมู่บ้านได้เลย นางเพนลูกสาวข้ามันเป็นยังไงถึงเอาเข้าหมู่บ้านไม่ได้ เอ็งฟังนะนางสีบัวเมื่อ60กว่าปีที่แล้ว มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่นี่แล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นข้ายังเด็กอยู่พี่สาวข้าก็โดนแบบนี้แหละ พ่อแม่ข้าไม่รู้นำศพเข้าหมู่บ้านปรากฏว่าภายในคืนนั้นมีคนตายนับสิบ ดีที่พ่อหมออาคมกล้าสะกดวิญญาณร้ายลงได้ ข้าไม่เชื่อเป็นตายยังไงข้าก็จะเอาศพลูกข้ากลับเข้าหมู่บ้านให้ได้ ไอ้สีลากับไอ้สีทนเองเอาศพหลานเองไปไว้บนบ้านข้าไม่ต้องฟังเสียงใดๆทั้งนั้น สีบัวหันไปสั่งน้องชายทั้งสองซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่นางสั่ง สุดที่ท่านผู้เฒ่าแห่งบ้านดงมะไฟจะทัดทานได้ แม้กำนันสุธีเองก็ตามที โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ